ผึ้งสะเก็ดหลิ่นนะครับ อันนี้เป็นผึ้งที่สวยมากและหายากครับ และแถมความดุมากๆด้วย
Run.
ไปดีกว่า ไปด้วย ไป โอ้ เฮ้ย สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับถ่ายทำยามว่างนะครับ วันนี้ครับกลับมา ดูผึ้งเนาะ กว่าจะได้มีโอกาสได้ทำนี่ก็3 เดือนกับผึ้งนี่3 เดือนเลย ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้ทำเลย มีตัดคลิปคาๆไว้อีกหน่อยนึง แต่ว่าวันนี้ครับมาดูครับ มันเป็นผึ้งมิ้มนะครับ แต่มันเป็นมิ้มอีกชนิดนึงนะฮะที่เราจะไม่พบกันบ่อยนะครับ จะหาดูได้ยากมากครับ มันจะเป็นผึ้งเขาเรียกว่ามิ้มแถวนี้เขาเรียกสะเก็ดหลิ่นนะ ตัวมันจะเนียนๆเล็กๆ เท่ากับผึ้งมิ้มมาแหละ แต่มันจะเนียนกว่า เล็กกว่า แล้วก็น้ำหอมไอ้น้ำหัวเขาจะหอมกว่า นะครับ เดี๋ยวลองไปดูใกล้ๆนะครับ ว่ามันจะเนียนกว่าจริงไหมอย่างที่บอกนะฮะ พาไปดูครับ นี่ฮะรังผึ้งนะฮะ นี่คือรังผึ้งเห็นกันไหมเอ่ยจืดจืด นี่ฮะ แต่ว่าจะซูมให้หนักกว่านี้อีกฮะ นี่เลยครับ รังนี้ฮะ เห็นชัดไหมวะ เห็นชัด เห็นนะ นี่เลยครับ นี่ครับรังนั้นแหละครับ ซูมให้แบบถึงที่เลย <laughs> วันนี้มีไม้ เลยซูมเดี๋ยวไปดูนะครับ กับพานแบงค์นะครับ
<laughs> สวัสดีครับ
นี่ครับผมเราไม่เจอนานเลยเนาะ
<laughs>
นี่พานแบงค์เอาธูปไล่ยุงเหรอ
ทูบไรยุง
ธูปไล่ยุงผึ้งตายไหมเนี่ย ผึ้งตายไหม
ไม่ตาย
ไม่ตายนะ โอเคครับผม พานแบงค์จัดการให้ฮะ
จะได้วิ่งหรือเปล่าวันนี้ <laughs>
แต่ผึ้งชนิดนี้เขาดุเนาะเขาจะดุกว่าผึ้งปกติเยอะเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เมาเซ ผึ้งเขาจะดุกว่าชนิดอื่นนะครับ รอชมนะครับว่าพานแบงค์ จะจัดการให้เราได้ไหม
เสียบขึ้นไปก่อน
มันเป็นหน้าฝนด้วยไม่รู้จะมีน้ำหัวหรือเปล่า แต่ผึ้งชนิดนี้หายากแล้วนะ
หายาก
ยากมาก สัก100 รังจะเจอสักรังหนึ่งเนาะเพราะปีที่แล้วที่เราตีกันก็
ใช่ เจอแค่รังเดียว
ต้นปีเจอรังเดียว เราน่าจะซัดกันไปเกือบ100
ควันไม่ถึงด้วย
รังแล้วแหละ เจอรังหนึ่ง 50 รังเจอรังหนึ่งนะ
ทำไงดีวะ
ดูฮะพันแบงค์เรา จะจัดการกับผึ้งสะเก็ดหลิ่นนี้ยังไงแล้วน้ำหัวเขาจะมีไหมแล้วหอมไหม ไปตามชมนะครับ ตกต้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้ในพานเรา ผึ้งนี้ก็จะดุนะฮะ พรานแบงค์จะได้วิ่งไหมไปดูครับ และเรามือกล้องจะได้วิ่งด้วยไหม
เดี๋ยวพี่เป็ดมันมาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวหาครบใหม่ดีกว่า
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยไปไหนอะ ไปไหนอะ
หาครบใหม่ดีกว่า
หาครบใหม่
ไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้ว
โอ้ตายแล้ว
ไม่ได้การแล้ว
เดี๋ยวกัน
ไม่งั้นระบมเนี่ย
โอ้พรานแบงค์ถึงก็ต้องหนีอ่ะ ต้นสาบเสือนะครับควันดี หลังจากที่พรานแบงค์ ขี้กลัวไปหน่อย หลังจากแบงค์ขี้กลัวมากๆเลย เนี่ยฮะลมควันละ เฮ้ยปล่อยมันติดไป มันไปได้ไม่ไกลหรอก ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
มันทำไมไม่แตกเหมือนตอนนั้นแบงค์
ฮะ
มันโดนทูบไปตั้งนานแล้ว
ยัง
เฮ้ยกิ่งมันซ้อนกันอยู่วะนะ เออค่อยๆตัดเลม
นะครับหนึ่งแม่
ฮะ
โดนไปเลยหนึ่งแม่
หนึ่งแม่แล้วครับ
โดนแล้ววะ
เดี๋ยวแม่ที่สองยังไม่โดน เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหแตกหึงเลยฮะ โอ้ย ไปดีกว่า ไปด้วย ไป โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันตามหมดเลยอะ มันตามหมดเลยเว้ย
พี่แบงค์วิ่งมาหากันด้วย
เฮ้ยแล้วรังมันนะ
ลังอยู่
อยู่ไหนอะ
ยี่นู่น
เฮ้ยรังมันติดมากับแบงค์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ติด
โอ้ไหนดูดิ
เข้าจมูก
โย
โอ้
ไหนที่แขนไหน
นี่ไง
ที่แขนกับจมูกสองที
เนี่ยเข้าจมูก
เฮ้ยแค่นั้นเอง
ตึงเปี้ยเลย
มีน้ำหวานมาดูดิ
โอ้
มีนิดนึง
น้ำหวานก็ไม่มีอีก
โอ้เสียดาย น้ำหวานมีน้อยเดียว เนี่ยตัวผึ้งจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยว
โอ้
นี่ให้ดูนี่ทุกคน ผึ้งเขาตัวจะเป็นแบบนี้แต่ผึ้งชนิดนี้เขาจะดุเนาะ
ตายว่ะ
เยอะไหม เงินเยอะไหม
โอ้ย
ร้องอ่ะ
หายไปไหนล่ะ
แม่เจ็บจมูกยิบหายต่อจมูกกันนี่
พรานแบงค์ร้องเลยอ่ะ
นี่ครับร้องเลย
โอเคครับ นี่แหละครับผลงานครับทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย